สำหรับคลิปนี้ครับแวนผมได้เล่นเป็น patch เก่าแบบว่าโตโร่เนี่ย skill ติดตัวเขาอยู่ที่ 30 นะครับ ปัจจุบันเขาลดเหลือ 25 แล้วครับ ก็จะมีคลิปดองแค่วันหนึ่งประมาณวันหนึ่งครับ แล้วเขาก็แบบ buff nerf เลยซึ่ง content มันค่อนข้างที่จะเยอะนะช่วงนี้สำหรับ RoV ครับ และในคลิปนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าแวน nerf เรื่องอะไรนะครับ เรามาลอง test ในเรื่องของ supreme ประมาณ 80 ดาวกันนะครับในคลิปนี้ CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Valhein กันบ้างนะครับ เป็นตัวที่โดน nerf ล่าสุดใน patch นี้นะครับเพิ่งมาทำในเลน carry นะ
ตรงนี้ทุกวันเลย
ในโกวาล่าเขาบอกว่าให้หยิบแวนมาให้หน่อยนะครับ จัดไปไอโกวาล่าก็โดน nerf นะ โดน nerf 2ตัวเลยครับ มาผมไม่รู้นะผมยังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำนะฮะเลือกตัวแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ เจอกับไฮยาเตะครับนี่เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ปัจจุบันผมก็เห็นแวนนี่ หายไปบ้างแล้วนะครับ พี่เพียโตโร่มันเคลียร์เอียงซ้ายไปเลย ตีนิดนึงแล้วกัน มาจริงด้วยอะครับ
I see dead demons.
โอ้ยเอาไปเลยพี่ เดี๋ยวเพื่อนเรามาแล้วไง เพื่อนเรามาแล้วไงเล่นสุดเลยครับเพื่อนเรามาแล้วไง เมดขึ้นมาไม่ได้เลยครับลิลลี่น่าเมื่อกี้ติดเพื่อนเราอยู่ ชิหายแล้วตันโดนแล้วเพื่อนเอาเกาะให้สวยๆฮะ ตีนี่ดีกว่า เอาถ้าเล่นก็เล่นนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเล่นโอเค
ฉันมาดักรอพี่ตรงนี้ทุกวันเลย
ก็ยังเหมือนเดิมนะถ้าเท่าที่ผมไม่รู้นะผมยังไม่ได้อ่านว่ามันเรื่อง nerf นะครับก็ยังแรงเหมือนเดิมนะโตโร่ยังเจ็บๆอยู่นะต้นเกมอันนี้ก็ต้นเกมนะต้นเกมต้องยกให้พี่แกจริง โกดงกัวล่า ยัดเลยแล้ว เหมือนจะได้2และดาวกระจายสีแดง สวนสวนสวนเอาสุดครับ และ3ตัวฉลามได้ออกไปแล้วนะฮะโอ้โห สุดยอดครับตอนนี้
รอพี่ตรงนี้ทุกวันเลย
มังกรที่เราได้ไปนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่กี่ทีโตโร่ยังเก็บอยู่ครับ มัน nerf กี่โมงวะ nerf กี่โมงครับเนี่ย
Better, faster, and definitely stronger.
ซอยเลยครับ
ทำลายศัตรู
โอเคได้ถึงเวลาเอานกเลยครับตอนนี้100โก
skill 2ยังไม่พร้อม
ขึ้นทารอนก่อนเลยแล้วกัน120โอ้โหได้อย่างเยอะครับ เวฟหนึ่งเลยนะ120
ช่วยด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูก
สไลด์ไม่โดนเราครับไม่ติดพลังแฝงเผาก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ ซอยฟรีซอยฟรีสปอร์ตซอยฟรีสปอร์ตเพื่อน ถึกจริงๆก็โตโร่และถึงเวลาของแวนนะ ซอยป้อม หมดจ้า ยังมีสแต็กให้ได้เล่นอยู่นะตรงนี้ มันปาระเบิดไว้ โอ้โห เอาสูตร ตายลงไปแล้วตอนนี้นะฮะและโอ้โหด้านหลังไม่เก็บยังเก็บไม่ได้นะตอนนี้ตายหมดเลย ที่จริงมันต้องขึ้นเจาะห้อยป่ะวะผมว่าไม่ค่อยได้เล่นแวนแล้วช่วงนี้ เอแน่เจาะห้อยทารอน แต่ทีมเรามีรถครับ นี่ป้อมแตกไวอย่างนี้มีสิทธิ์ยัดจบเลยเนี่ย ถ้ามันไวแต่นี้ก็ไม่ได้ไวนะ4 นาทีครับ
ถูกโจมตี
โซโล่แรงนะครับก็ดูวิธีการเล่นของซิปกับโกวาร่าได้นะ
skill 2ยังไม่พร้อม
รัก carry เท่าชีวิตไปดีกว่าครับ คอนเหรอ
ฝากดูแลป้อมด้วย
มันจะสไลด์ผม ไม่โดน stun ไม่โดนไม่ติดพลังแฝงเผาครับโตโร่
ของขวัญดีที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
ลบ โอเคตัวหน้าตามไม่ทันตัวนี้แล้วกัน หลบไม่สวยครับเมื่อกี้ ว่าจะหลบเลยนะหลบทั้ง skill ไฮยาเตะด้วย เดี๋ยวไปอ่านกันดีกว่ามัน nerf เรื่องอะไรนะครับ เท่าที่เล่นก็ยังไม่รู้นะแม่ง nerf อะไร โอเคถอยครับเดี๋ยวมันสไลด์มา อมคลิปในด้านล่างครับ ผมถอยมายาวเลยนะเผื่อสไลด์มันมาถึงนี่นะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โกล่าเซตคลิปไว้รอเลยครับ
ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม
และลงมาตรงนี้3คน ต้องอยู่เลนแวนเยอะไม่งั้นไม่ป้อมไม่หมด
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาแล้วสีตรงนี้
ทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง หมดเวลาเล่น ตอนนี้เอาตอนหน้า
น่าจะซ้ายนะ คีล่า โอเคฉลามไล่ให้อยู่ ขอด้วยขอซิดด้วยครับขอซิดด้วยครับ โอ้โห มันเป็นความที่แบบตัวต้นเกมเนี่ยตัวต้นเกมเราเยอะนะครับ ฉลามนี่ตัวดีเลย
ยังไม่พร้อม
ป้อมสองนี่ก็ถึกๆหน่อยนะ นั่นแหละน่าจะออกโบเคนมาโบเคนแบบ ชิ้นแรกชิ้นสองอะตีป้อมไม่ค่อยแรง
ยังไม่พร้อม
ไปทางซ้ายดีกว่าครับ โบเคนสเปียร์ นี่สกอร์ก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ครับ13-11แต่ว่า tower ไปหมดแล้วแต่ถ้าเขามีของเมื่อไหร่ หมดเวลาของแวนครับ
ฉันตีป้อมคนเดียวมา3 เดือนแล้ว เสร็จข้าละ เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
น่าสนใจครับตรงนี้ Dark Slayer ครับ
ตัวติดกัน
ผมจะตายลงไปเลยฮะโดนสเก็ตของเราไปด้วย โกล่าอย่างแรงฮะ
กำลังไปช่วย
ตันได้
ถูกส่งออกไปแล้ว
ตันผมได้เหมือนกัน เอาละครับคีบเข้า หลบไปก่อนตัวโป๊ก อุ้ย super save สุดยอด support เป็นผมไม่เล่นเซนตายไปแล้วเพื่อนตายแล้วนะครับ
Sage is never gonna come out.
Skill ultimate ยังไม่ Your team has destroyed a tower.
โอเคงั้นเรารีกันหนึ่งรอบนะครับ ไม่แล้วกัน
ฉันมาดัก
ถ้ามีทาร่านะครับ ทาร่าพร้อมแทง ไปแล้วจ้า ไม่ได้เอาจบเลยนะครับเนี่ยไม่ถึง10 นาที และมาซอยฟรีเอาคนก่อนนะตรงนี้ ความที่ไม่มีของอะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะแม่ง nerf เรื่องอะไรวะ ซอยเพื่อนซอยเพื่อนตีสุดชีวิตละ สุดชีวิตแล้ว คลิปโกวาล่านะครับเพราะเลยตีไม่ค่อยแรง นั่นน่ะดิ nerf เรื่อง <laughs> คิดไม่ออกว่ะป่ะ แต่น่าจะเป็น choice แหละเพราะว่าช่วงนี้ที่ผมเห็นบ่อยๆก็ถ้าเอลสุมันก็แบนนะครับมันก็จะมีไฮยาเตะที่ เอาไว้ฆ่าแทงใน patch นี้นะ ไปครับไปดูกันดีกว่า ความเสียหายจากกงจักรสีแดงนักล่า base 100ต่อ100บวก20ต่อเลเวลกลายไปเป็น80บวก16ต่อเลเวล base โดน nerf นะครับแล้วก็ nerf ในเรื่องของ AD ลงด้วยนะถ้าพวกออกแบบกายภาพมาใช่ไหมพวกของ damage นะครับก็โดนลดเรื่อง AD skill 2สีฟ้านะครับ base โดนลดเหมือนกันแล้วก็เพิ่ม AD อ่ะ แต่ ถ้าดูจากทรงนะสีแดง สีแดงนะครับน่าจะเป็นอะไรที่หนักที่สุดสำหรับแวนนะเพราะมันกดดันเก่งนะครับแต่ก็เล่นๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแม่งแทบจะไม่โดน nerf แต่ว่าแวนก็เล่นน้อยลงนะ น่าจะเป็น choice ในการเลือกไต่ rank กันมากสักกว่านะครับผมว่างั้นนะถ้าแบบเจอตัวที่แบบรับแวนไม่ไหวก็น่าจะโดนอยู่ดีนะฮะ